สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมนะฮะทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมพาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ มาอยู่ที่วัดดอยติอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะพ่อแม่พี่น้องนะเพื่อที่จะมาเที่ยวสกายวอล์กกระจกนะฮะ ของวัดดอยตินะก็ถือว่าเป็น แลนด์มาร์คใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะของจังหวัดลำพูนนะฮะซึ่งทางเข้าก็เข้ามาจากทางนี้นะฮะและทางขึ้นสกายวอล์กมันก็มีอยู่หลายที่หลายทางนะถ้าเราไปทางนี้มันก็จะเป็น ทางรถนะฮะ แต่ว่า เราจะเดินขึ้นดีกว่านะเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในการขึ้นรถนะครับเพราะว่าขึ้นรถมันก็ คนละ20 บาทเองนะแต่ว่าเราจะ walk นะฮะเราจะไม่ขึ้นรถปะ ดาราท่านหนึ่ง <laughs> นำขึ้นไปเด้ กินเลย คือให้ดูแบบ ทางเดินดีกว่านะฮะเพราะว่าถ้าเป็นทางรถก็คนละ20 บาทไม่ได้อะไรเนาะปื๊ดเดียวเดี๋ยวก็ถึงละ เราชอบอะไรที่มันยืดๆนะฮะ ไม่ชอบแบบรวดเร็วทันใจเพื่อ ท่านอื่นมานะต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายไม่อยากจะขึ้นรถอะไรแบบนี้นะครับผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ก็สอบถามเจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ ด้านล่างอ่ะ คือถ้าเราขึ้นทางเนี้ยจะเห็น องค์ครูบาศรีวิชัยด้วยนะครับ แต่ถ้าเราขึ้นทางรถมันก็ถึงสกายวอล์กเลยมันไม่ได้ผ่านอะไรเนาะ ก็เป็นแลนด์มาร์คใหม่นะฮะแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดลำพูนอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะฮะคือ ไปด่วนมาด่วนนั่นแหละ ไม่ได้ศึกษาอะไรนะครับ ก็คงไม่ต้องเล่าเรื่องเล่าราวอะไรมันมากความละเนาะ ก็คือสกายวอล์กกระจกนั่นแหละนะครับ ชมบรรยากาศไปไม่พี่น้อง ครับ พ่อค้าแม่ขายเยอะเลยเนาะวันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะครับวันอาทิตย์ วันที่25นะครับ สิงหาคม ก็สภาพอากาศทางภาคเหนือตอนนี้ก็ถ้าเป็นจังหวัดเชียงรายตอนนี้นี่ฝนตกเยอะมากพ่อแม่พี่น้อง นะครับ น้ำท่วมเลยจังหวัดเชียงรายแต่ว่าจังหวัดลำพูนนี่ ร้อนนะ เนี่ยแหละครับเราจะเดินขึ้นไปทางนี้ นะฮะ ถ้าเราเดินขึ้นไปทางนี้เราก็จะเห็นองค์ครูบาศรีวิชัยด้วยนะครับผม แต่ถ้าเราขึ้นรถ ก็ ขึ้นไปทางโน้นนะฮะมันจะไม่ได้อะไรมันจะไม่ได้บรรยากาศนะฮะ คือผมจะขึ้นไปแล้วนะผมไม่รอไอ้ นี่ละดาราหน้ากล้องละคือเดินอ้อมไปทางโน้นละ ไม่รู้ไปไหนเนี่ยนะครับ ถนนสายหลัก อยู่ตรงนี้นี่เอง นะครับ ก็เห็น พ่อแม่พี่น้องพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ ที่เขาทำ คลิปนะฮะ ลงช่องท่านอื่นๆน่ะ ก็มาตามนะครับมาตาม คือ พูดผิดๆถูกๆอ่ะ พูดไวเกิน นะพ่อแม่พี่น้องนะเนี่ยแหละครับ เดินขึ้นมาเลย ถ้า ผิดพลาดก็ขออภัยเนาะ คือไม่สามารถถ่ายด้านหน้าได้อะ ถ้าด้านหน้าก็ต้องใช้โดรนล่ะพ่อแม่พี่น้อง นะต้องใช้โดรนล่ะครับ คือมุมมันแคบมันไม่มีที่ยืนเนาะ เดี๋ยวถ่ายภาพออกมาไม่สวยนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็ยังมี ระฆังนะครับ เนาะไม่มีใครต่อยเหมือน วัดแสงแก้วโพธิญาณเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะ เดินกันต่อไปละฮะ ก็วิวสวยแล้วเนาะเอามานำทางเชิญ <laughs>
สาวน้อยมาไม่ทัน
ไป นำเสนอในเส้นทางเดินดีกว่าเนาะ ย้อนแสงอีกแล้วว่ะ จังหวัดลำพูน คืออากาศร้อนนะครับวันนี้ ถ้าเป็นจังหวัดเชียงรายนี่น้ำท่วมเลย เมื่อวานขับรถมาจากจังหวัดเชียงราย ใช้เส้นทางดอยวาวีโอ้โห ฝนตก ตลอดทาง นะฮะ ป้าเดี๋ยวพาไปดูสกายวอล์กแล้วครับ ขึ้นมาทางนี้เนอะพ่อแม่พี่น้องเนอะผมไม่ตัดแล้วเด้อคลิปอะขี้เกียจตัดถ่ายกันยาวๆทำไม เป็นอะหยัง ผมก็มาครั้งแรกแหละนะครับ ก็มีคนทำคลิปลง YouTube นะ หลายท่านแล้วแหละนะครับ แต่ว่าเรา เพิ่งได้มีโอกาสมาเที่ยวนะฮะเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่10 สิงหาคมนี่เอง จริงไหม ไปอ่านใน Google Chrome แล้วมานะครับ สวยบ่ สวยเนาะ ไปเลยอย่าเนยสิหนู ขึ้นมาตรงนี้เราก็จะเจอ วิหาร หรือว่าอะไรต่างๆเนาะ ของวัดดอยติวัดดอยตินะครับชื่อวัดดอยติ น่าจะตำบลป่าสักนะ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเนี่ยแหละครับ ขึ้นบันไดมาก็จะมาโผล่ด้านหลังของ องค์ครูบาศรีวิชัยนะครับ ตรงนี้เขามี โยนเหรียญด้วยนะ มีโยนเหรียญด้วยนะ
ขึ้น
นะฮะ
มาอาบน้ำขึ้นมาสักการะบูชา
ก็เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าขึ้นได้หลายทางนะครับบันไดหน้าก็ขึ้นได้ แต่ผมนำเสนอทางนี้ดีกว่าเนาะ มัน
พญานาค
สะดวกกว่านะครับ
วัดดอยติ
นั่นแหละขึ้นมาถึงก็จะอยู่
วัดดอยติหัวขึ้น
ด้านหลังขององค์ครูบาเนาะทางนี้ก็ขึ้นได้เนี่ยว่า
นี่ สร้างเป็นตัวเต่าเนาะตัวเต่าในสร้างรูปต้นไทร
ทางนี้ก็ขึ้นได้พ่อแม่พี่น้องไม่รู้ขึ้นมาจากทางไหนอ่ะตรงเนี้ย
สละแห่งพันไทย เต่าองค์เก่าก็หัวขึ้นเหมือนกัน
เดี๋ยวผมพาดูตรงนี้ก่อนมา
ตอนนี้ ตามกาลเวลาเนาะมีสำรุดทรุดโทรมก็เลยแปลงใหม่
ทางนี้ก็ขึ้นมาจากถนนเมื่อกี้นั่นแหละ
ห้างเก่า
จริงไหม ขึ้นได้หลายทางครับ
มันขึ้นเหมือนเก่าแล้วก็ลงมาทางหนองบัว
ขึ้นได้หลายทาง คือมันอันตรายตรงนั้น
สันตละหัวจ้า
มันไม่มีที่จอดรถ
ไปกุฏิแล้วก็ลงเป็น
ถ้าใครมาเที่ยวอ่ะ
ทางหนองบัว
ก็ต้องขึ้นทางที่ผมถ่ายมาเมื่อกี้แหละเพราะมัน
ตามตำนานเพราะตำนานวัดยังมีอยู่นะ
มีลานจอดรถนะครับ มันขึ้นได้หลายทางก็จริงแต่มันไม่มีที่จอดรถ
ว่า พุ่น ครูบาอาจารย์ครูบามอย
พ่อแม่พี่น้อง เอาให้ดูเฉยๆ
ได้ไปสอบประวัติที่พุ่นอำเภอสูงเม่น
นะ ก็ผมเที่ยว
ครูบาบุญชนะของวัดแป้
หลายสกายวอล์กแล้วนะ
คัมภีร์โบราณ
นี่หออะไรไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันครับไม่เปิด
ใส่บาตรโยนเหรียญใส่บาตรก็ได้หรือว่าวันเกิดก็ดี
ใส่กุญแจล็อกไว้ อันนี้คือทางออก
ถ้ามันห้องก็มาใส่บาตรวันเกิดก็ได้
ถึงแล้วเนี่ยสกายวอล์ก ไม่เห็นจะไกลตรงไหนเลย
จะได้บุญบารมีไป
ไหนทางเข้าอยู่ไหน
หรือว่า ต่างๆก็ได้ที่เจตนา
เอาซื้อตัวก่อน
เจตนาของตัวเกิดเป็นสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิความ
เอาไปซื้อตั๋วพ่อแม่พี่น้องมา
เห็นชอบ ที่ว่า
ทางเข้าอยู่ไหนอ๋อทางเข้ากับทางออกกับทางเดียวกันพ่อแม่พี่น้องนะเห็นป้ายไหมป้ายนี้ชี้เนี่ยทางเข้าทางออก อ๋อทางออกคือตรงนี้ทางเข้าคือตรงนี้นะฮะ เหมือนกับสกายวอล์กเนี่ยแหละ ดอยเวาจังหวัดเชียงรายนั่นแหละ
หาเทวดาก็จึงหัน
วันนี้วันอาทิตย์นะครับคนเยอะมากมากเลย น้อง สองคนแล้วเนาะ โอเค อ๋อครับเดี๋ยว รอซื้อตั๋วก่อนเนาะ รอซื้อตั๋วก่อน เพราะว่าวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยพี่น้องวันอาทิตย์นะครับ ก็ ค่าเข้าอ๋อบัตรท่านละ50 บาทนะครับผม บัตรท่านละ50 บาทเนาะ เด็กที่มีส่วนสูงไม่เกิน120 เซนติเมตรคือเข้าฟรีแล้วเนาะเอาได้บัตรมาแล้วครับ
ได้มาละ
ได้บัตรมาแล้วเนาะ
ไป
บัตร สองท่านท่านละ
50 บาท
50 บาทนะครับ ก็เนาะ เอาปะ เพิ่งมาครั้งแรกอะนำเลยนำเลย
สวมรองเท้าแดงก่อน
ครับ คือก็ลำพูนนี่ดีหน่อย ฝนไม่ตกนะครับ อากาศ สดชื่นเลยจังหวัดลำพูนเนาะ ถ้าเป็นจังหวัดเชียงรายเมื่อวานนี่คือ ฝนตกเลยครับไปนั่ง สวมรองเท้าก่อนถุงเท้าก่อน นะครับตรงนี้
สวมเหมือนเดิม
เนี่ยนะครับ ขออนุญาตใส่ถุงเท้าแป๊บหนึ่งทำไมน้อง ใส่ถุงเท้าก่อน เฮ้ยใส่หุ้มรองเท้าเลยนี่
อืม
ใส่หุ้มรองเท้าไปเลย
หุ้มเลย
ลืมเกือบลืม แล้วก็ถอดรองเท้า นี่นะครับ อ่ะเรียบร้อยโอเคมา ไปหนูใส่ซะ ก็ วิธีการใส่มันมี99วิธี วิธีที่ใส่อยู่นี้อาจจะเป็นวิธีที่98ก็ได้ <laughs> คือใส่หุ้ม รองเท้าไปเลยนะครับไม่ต้องถอดรองเท้า ทางเข้าก็อยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราก็ จะเข้ากันแล้วไอ้บัตรนี่เอาไป ยื่นนี่ก็น่าจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ด้านบนนะครับเหมือนกับสกายวอล์กจังหวัดเชียงรายหรือ ทั่วๆไปนั่นแหละ <laughs> พูดเร็วคิดไม่ออก ไป เอาแบบเนี่ยแหละ real time ไปเลยนะไม่น้อง ไม่ค่อยได้ตัดต่อเท่าไหร่ครับ คือถ่ายกันแบบ real time เลย กรุณาสวมถุงเท้าก่อนเข้าสกายวอล์กนะครับนี่ คือนี่ทางเข้า ทางออกก็คืออยู่ข้างๆกันเนี่ยแหละครับเนี่ยคือทางออกนะ ทางออกคือทางนี้นะ ก็เหมือนกับสกายวอล์กวัดพระธาตุดอยวาวนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง อันนี้แบบคลิปดิบๆเลย นะครับ นี่วันอาทิตย์เนาะ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ของจังหวัดลำพูนนะ เห็นเพจเห็นอะไรเขาทำลงคลิปเนี่ยเขาบอกว่า วิวดีนะ วิวที่นี่ดีนะครับ อ๋อก็2 คนครับผม2 คนครับ ร่ม10 บาทนะครับมี ร่มไว้บริการด้วยพ่อแม่พี่น้อง คือเราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับร่ม ก็ ฝนไม่ได้ตกนะฮะ ร้อนช่างมัน นะแม่พี่น้องนะ ร้อนช่างมันนะครับคนเยอะหน่อยเพราะวันอาทิตย์นะครับ ก็เห็นถนนเลยเนี่ยเนาะ เมื่อกี้เราขับรถออกจากสามแยกตรงนี้แหละมานะครับไปเลยนะครับไม่ต้องรีรอนะครับไปเลยนะ มันไม่ต้องรีรอและลีลาพ่อแม่พี่น้อง
โอ้
ลีลาเยอะก็ไม่ดีนะครับ เนี่ยแหละจะพามาเที่ยวสกายวอล์ก วัดดอยติจังหวัดลำพูนนี่คือฤาษีนะครับ ความสูงก็ ประมาณสกายวอล์กทั่วไปแหละพ่อแม่พี่น้อง คือเข้าทางนี้แล้วก็อ้อมไปออกทางโน้นเหมือนกับสกายวอล์กไอ้ วัด พระธาตุผาเงาอ่ะนะครับ วัดพระธาตุผาเงาเชียงแสนน่ะ คือความสูงนี่ดูสูงว่ะสูงพอๆกับ ไม่ใช่พอๆละ คือสูงกว่าสกายวอล์ก เดี๋ยวผมจะพูดอะไรอ่ะลืมหยุดหุบปากเดี๋ยวนี้ <laughs> พี่จะบรรยายให้กับท่านผู้ชมได้ฟังความสูงนี่คือ ดูเหมือนจะสูงกว่า สกายวอล์ก วัดพระธาตุผาเงาอำเภอเชียงแสนนะครับ ดูสูงนะ ก็แหมนะครับ คืออย่ายื่นมือไปเยอะนะเพราะว่ามือถือตกนี่บรรลัยเลยพ่อแม่พี่น้องนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะ นี่แหละครับคนกลัวเขาก็กลัวนะแต่เราไม่กลัวแล้วเพราะเราเที่ยวมา เกือบจะ ทุกสกายวอล์กของจังหวัดเชียงรายแล้วพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยแหละครับ คือถ้าพูดถึงความกว้างนี่ยังกว้างไม่เท่าสกายวอล์ก วัดพระธาตุผาเงาอะครับ คือจังหวัดเชียงรายเนี่ยผมงงชื่อนะ ที่แรกก็คือวัดพระธาตุผาเงานะฮะที่ที่สองก็คือวัดแสงแก้วนะ ที่ที่สามก็วัดพระธาตุดอยเวานะครับก็เดินไปเลยพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะ ไม่ต้องไปมองด้านล่างนะถ้ามองก็ได้นะครับเนี่ยประมาณเนี้ยแหละ ประมาณเนี้ยแหละตกไปก็อยู่ด้านล่างอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องกลัว เนี่ยพอมาดูวิวตรงนี้นะครับ จุดพักคอยมันมีสองที่ตรงนี้ที่หนึ่งตรงนี้ที่หนึ่ง ก็ดูวิวนะครับตรงนี้ยื่นออกไปนิดนึงเนาะ ก็บาดเสียวดีนะฮะ ก็อย่าไปกระโดดเล่นนะพ่อแม่พี่น้องนะ ก็ดูวิวนะครับ ดูวิวตรงนี้เนาะ ก็เนี่ยถนนสายหลักนะครับ ไม่รู้ว่าถนนหมายเลขอะไร มือถือนี่ถ่าย ในสภาพอากาศที่มันร้อนเนี่ยคือมันชอบ กระตุกนิดนึงนะ เมื่อกี้ผมขับรถออกจากสามแยกเนี่ยไปนิวซีเนี่ยออกมานะครับมาตาม GPS เป็นไงสภาพอากาศของจังหวัดลำพูน ก็ วันนี้วันที่25นะครับท้องฟ้าแจ่มใสเขาบอกว่าดอยตรงหน้าเนี่ยดอยอะไรไม่รู้มันมีคนทำเพจนะฮะ ดอยอะไรไม่รู้แหละ มีเพจหนึ่งเขาทำเขารู้หมดเลยว่าดอยนี้คืออะไร ดอยตรงนี้คืออะไรอ่ะเขารู้หมดเลย นะ ก็เป็นไง เป็นยังไง
สบายสบาย
สบายสบายจะถ่ายรูปตรงไหนเลือกเอานะ เดี๋ยวขอตัวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะวนเดินวนกลับละพ่อแม่พี่น้องนะก็ประมาณก็เท่านี้แหละครับไม่ได้มีอะไรมากเนาะเอาโอเคพ่อแม่พี่น้อง เดินไปฝั่งโน้นดีกว่า คนเยอะแล้วครับ วันนี้วันอาทิตย์เนาะ ก็นักท่องเที่ยวเขาก็ถ่ายรูปกันนะครับ บางท่านก็ กลัวบางท่านก็ไม่กลัวเนาะ แต่อากาศจังหวัดลำพูนเนี่ยก็ ถือว่าอากาศร้อนนะครับวันนี้แตกต่างจากจังหวัดเชียงรายมากเลยทีเดียวนะก็เดินกระจกไปเลยนะครับเรามาเที่ยวสกายวอล์กนะเราไม่ได้มาทำงานก่อสร้างนะครับเราก็เดินกระจกเลยนะครับ ไป ก็ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวตกไปมันก็อยู่ด้านล่างนั่นแหละนะครับมันไม่ลอยขึ้นบนฟ้าหรอก
เออไปเกิดใหม่นะตาตกไปอ่ะ ตาไอ้ปะ
มันไม่ทะลุไปอีกฝั่งนะครับ
เกิดใหม่อย่างเดียว
มันไม่ตกหรอกมันก็แหมมันก็ พูดให้คนมีแรงดันในการเดิน
เออไปอีกโลกหนึ่ง
เนี่ยครับ โอ้วิวงามพ่อแม่พี่น้องไม่รู้ย้อนแสงหรือเปล่านะเพราะไอ้กล้องตรงนี้มันก็ย้อนแสงแล้วมันจะมืดนะครับ เดี๋ยวให้ดูอย่าไม่ต้องดูหน้าไม่ต้องดูหน้าคนถ่ายดูด้านล่างดีกว่านะตรงนี้เป็นยังไงตากแดดเยอะก็ไม่ได้นะครับมือถือรุ่นนี้ ยี่ห้อซัมซุง
อันนี้สีขาวเลย
เป็นยังไง โอ้ สดชื่น <laughs> Amazing มากพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ต้องมองข้างล่าง
วิวด้านหลังก็สวยเนาะ นะครับ คือนักท่องเที่ยวเขาเยอะนะครับวันนี้เพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์เนาะบอกซ้ำบอกซากอยู่ไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะครับ ก็ มันเป็นสกายวอล์กเปิดใหม่ก็อาจจะเยอะสักระยะหนึ่งนะฮะ ผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน เดือนครึ่งอ่ะ ก็คนไม่เยอะละเชื่อ <laughs> นะฮะ ตรงนี้ก็ จุดพักคอยอีกจุดหนึ่งนะครับ มันมีสองที่ด้านหน้าเราหนึ่งที่นะครับเนี่ยด้านหน้าเรา หนึ่งที่นะครับคือตรงนี้หนึ่งที่แล้วก็ตรงที่เรายืนตรงนี้หนึ่งที่แล้วก็เดินออกไปก็ตรงนี้เลยนะครับไม่มีอะไรพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เที่ยวสกายวอล์กบ่อยนะครับ ก็ เฉยๆนะก็เดินตรงกระจกเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ก็เนี่ยแหละครับ แลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดลำพูน ออกไปก่อนดีกว่าเนาะอากาศมันร้อนครับก็มีอยู่เท่านี้แหละครับ ก็มีอยู่เท่านี้แหละ เดินเข้าจากด้านโน้นแล้วก็เดินมาชมวิวด้านนี้แล้วก็ออกทางนี้แหละครับ ก็เหมือนสกายวอล์ก ทั่วไปนั่นแหละทั่วไปนะฮะ ว่า ผมก็เคยพาเที่ยวหลายสกายวอล์กแล้วแหละนะครับ ไม่ใช่สกายวอล์กวัดดอยติที่เดียวนะครับ ก็เริ่มดูแบบ งั้นๆไปแล้วนะฮะ ก็เริ่มดูแบบ โทษครับโทษครับ โอเคนะครับนักท่องเที่ยวเขาถ่ายรูปอยู่เนาะ เราก็ต้องเดินลัดไปก่อน อากาศมันร้อนแม่พี่น้องถ่ายเยอะไม่ได้แล้วมือถือมันกระตุกนะฮะ ช่วงหลังๆมามันก็ไม่ค่อยจะมีใครดูนะครับก็มีกล้องส่องทางไกลด้วยนะฮะอันนี้ก็จะแย่งเด็กส่องนะฮะ เพราะว่า <laughs> นิสัยมันเหมือนเด็กนะไอ้สาวน้อยนี่นะ เดี๋ยวผมขอตัวออกก่อนดีกว่านะครับ อยู่ไม่ไหวละโคตรร้อนเลยเนี่ยแล้วเนาะ นี่แหละครับ คือมุมมองของ สกายวอล์กนะครับก็จะประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเดี๋ยวเรา ออกนะครับออกเลยดีกว่านะเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ ก็ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องสกายวอล์กก็ประมาณนี้แหละเนาะ
ใช่แล้วประมาณนี้ค่ะ
อยู่
สวยมาก
วัดดอยตินะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเป็นสกายวอล์กแห่งใหม่นะครับผม ก็ ออกดีกว่าเพราะว่ามันร้อน
ใช่แล้วร้อนมาก
ออกดีกว่านะครับเขามี ร่มนะไว้บริการด้วยนะแต่เรา ไม่เอาอะไรสักอย่างไหมพี่น้องเนาะโอเคเนาะประมาณนี้แหละครับสกายวอล์กวัดดอยติครับก็ ลงไปก่อนนะพี่น้องนะ ลงไปก่อน กรุณาถอดถุงเท้าคืนนะครับ อ๋อ คือทางออกเนี่ยเขา ให้ถอดไอ้ถุงเท้าแล้วคืนตรงช่องเขียวๆเนี่ย เขาบอกว่าคืนถุงเท้าตรงนี้นะฮะโอเค ออกเลย คือทางเข้ากับทางออกมันจะอยู่ติดกันนะครับอยู่ติดกัน ก็ออกทางนี้เลยนะครับทางเข้ากับทางออกอยู่ติดกันเลยนะบางท่านก็งงนะ เข้าออกเส้นทางเดียวกันไหมก็นี่ครับทางเข้าทางนี้ทางออกก็ทางนี้ ง่ายๆนะฮะก็คือถือเป็นการจบพิธี <laughs> ในการรีวิวสกายวอล์กวัดดอยติเนี่ย นั่นแหละครับทางเข้าอยู่ทางนี้ ถือเป็นการจบพิธีเนาะหรือว่าจะรีวิวร้านกาแฟไหม ก็ไม่รีวิวแล้วครับก็มีอยู่เท่านี้แหละ นะครับ ไม่มีอะไรแล้วมั้ง น่าจะจบเกมแล้วครับ โอ้ ตรงนี้เขามีบริการลูกด้วยนะไม่มีน้องนะ อ๋อเมื่อกี้เขามี ตากล้อง อยู่ด้านบนด้วย ไอเราก็นึกว่า นักท่องเที่ยวนะครับ ก็ คงไม่มีอะไรแล้วเนาะตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะฮะสำหรับใครที่เที่ยวสกายวอล์กลงมาแล้วอยากกินกาแฟก็ตรงนี้มีกาแฟว่าไงไอ้หนู
เดี๋ยวซื้อน้ำขวด
ซื้อน้ำขวดโอเคไปเอาโอเคถือเป็นการจบพิธีในการรีวิวสกายวอล์กนะครับวัดดอยติจังหวัดลำพูนก็ลาท่านผู้ชม หน้าเป็นไง
หน้าร้อนมาก
ร้อน <laughs> เอาโอเคครับผม